ครับทุกคนเราจะตีข้ามฝั่ง ไปตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ลองดูมันจะมีตัวกันไหม อุ้ยไม้เดียวครับ ไม้เดียว ไม้เดียวเอาเรื่อง โอ้โห ตีมาไม้เดียวเลยนะครับมันมีปลาขยับตั้งแต่แรกนะครับตอนผมมาเห็นมันขยับ สวยงามมาก ในกล้องเห็นไหม แก้วครับ ย้ำครับย้ำเผื่อมีอีกตัว อุ้ย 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 โอ้โห โหทุกคน เหยื่อตกแล้วกัดเลย โคตรดุ เหยื่อตกและกัดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ดูไซส์ดิ เจ็ดแปดขีดได้มั้งตัวนี้ สองไม้สองตัว เอาเรื่อง แถวครับ ซ้ำอีกรอบนะเผื่อมีตัวที่สามนะครับทุกคน โอ้ ทำไมขึ้นป่าไม้นู่น ไม่ดีมั้งลูก อะไรวะ โอ้ยปลามันกินเหยื่อนะครับผมไม่วัดเมื่อกี้เนี่ยผมดึงออกจากปากเฉยเลย อย่าตกนะครับ อย่าตกแล้วมันกัดเลยนะครับ ที่จริงมันพลาดกิ่งไม้แล้วผมเขย่ามันไม่กัด หมายเดียวสามแต้ม พระเจ้า อืม เป็นไงล่ะ เล็กใหญ่แล้วก็เอาหมดนะ หวานเจี๊ยบ